บิ่งบ่หลายคนเบิ่งน้อยน้อย <laughs> เอาทางพี้ลงก่อน ขึ้นไว้สองบ้านเด้ ขึ้นไว้สองบ้าน บ้าน เดี๋ยวสิไป อั่น กดผิดหม้องอีก ยังไปกดผิดหม้องนี่ตาบ่ค่อยดีไปกดผิดหม้องแรง ตาไม่ดีเดี๋ยวไปกดผิดหม้องอีก ยังบ่ทันได้ อั่น เอ้า นี่อยู่ซื่อก็หยุดหั้น บ่หิวข้าวตายแล้วติก่อน บ่ทันออกมาอยู่ บ่ได้กินละตำบักหุ่งค่ำแล้ว นวดจักชั่วโมงน้อ บ่แม่นหลอยเมียบ้านแล้ว เอ้า เอื้อยยังว่าหลอยเมียบ้านกำลังจ่มอยู่ <laughs> เอื้อยว่าแม่นโตเซาแล้วแหม ทันแล้วอยู่ติไปกินข้าวบ่หั้น เอื้อยก็ท่าลองลองอยู่เนี่ย
นวดยังไงก่อนอีกชั่วโมงหนึ่ง
เออไปซั้นนวดซะหั้น มาจั่งค่อยไปตำกินคราวเดียวเนาะ เอื้อยเอาไก่มาไว้ให้อยู่ เขาเอามาจากเขาเนาะ
มันกินอิหยังนี่อันบักคำน้อยนี่
มันกิน
โอ้อันนี้มันที่คุณหมอให้มื้อวานนี่
เออ มันเริ่มเปื่อยแล้วมันเลยยำได้
อืม
<laughs> เอื้อยเลยบ่กวดหนีซั้นเดะ ให้ว่าเขายำอยู่หั้นล่ะ เออ ยำแหย่งๆอยู่เอื้อยก็เลยปล่อย
แต่ว่าไอ้หอมอิหยังหอมหยัง
อืม ให้เขายำแหย่งๆอยู่หั้นล่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง กำลังจ่มอยู่มาพอดี ไปนวดต่ออีกหนึ่งชั่วโมง นวดโลด ได้หลาย ได้หลายเงิน นวดซื่อๆก็ได้เงินดอกพี่น้องเอ้ย ชั่วโมงหนึ่งตั้งหลาย หลายบาทเลยล่ะ คันผู้ใดเป็นหมอนวดได้เงินดีเงินพันหนึ่งนวดตั้งคราวเดียวก็ได้เงินพันล่ะพี่น้องเอ้ย หมอนวดดีดี อั่นผู้ข้านวดคนบ่ค่อยได้ดอกเพราะว่ามือนิ้วมือสั้น กำลังมือบ่พอ นวดบ่ได้ อันนี้เขาเป็นหมอนวดเขามานวดคราวเดียวเขาก็ได้เงินส่ำพันหนึ่งนวดคราวเดียวก็ได้ ชั่วโมงละสองสามร้อยพู้นพี่น้อง หมอนวด มื้อนั้นนวดไปก็ได้เงินเป็นพัน คราวเดียว ไปเรียนนวดเด้อพี่น้องผู้ใด ผู้ใดหัดเรียนนวดไว้ไปหานวด คราวเดียวก็ได้เงิน ขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณสองล้านดวงใจ นวดอั่น อันนี้นวดบ่เป็นนำเขาดอก กำลังแขนบ่พอคนนวดนี่มันต้องกำลังแขนกำลังคอดีพี่น้องเอ้ย คันกำลังแขนกำลังคอบ่ดีนวดเขาบ่ได้ดอก ขอบคุณเด้อลุงมิตรขอบคุณหลายๆ ข้อยอั่น กับอีกอย่างหนึ่งข้อยก็ให้คนนวดบ่ได้ดอกข้อยจั๊กจี้ไว คนมาจับหน้าจับหลังข้อยก็ซักตายเท่านั้นล่ะ ข้อยเป็นคนบ้าจี้ <laughs> มาจับหั้นจับนี่บ่ได้ดอกข้อย <laughs> แต่ข้อยอยู่นำผัวข้อยก็เป็นบ้าจี้ <laughs> พอข้อยบ่อั่นนั่นตั่ว <laughs> ข้อยจั่งค่อยรู้ว่าเจ้าของเป็นบ้าจี้คัก ผู้ใดมาจับหน้าจับหลังข้อยบ่ค่อยได้ ข้อยบ่ได้ดอกข้อย มานวดข้อยหน้าหลังบ่ได้ อั่น นวดอั่น ไปนวดมาบ่ได้ดอกข้อยเป็นคนจั๊กจี้เก่งบ่แม่นหยังดอก เขา เขาพา